สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับคาเรนอีกแล้วนะคะ ในมามะพี่จะพาน้องเล่น
ไปหาของผม
วันนี้คาเรนนะคะ จะพาทุกคนมาเที่ยว วันนี้คาเรนอยู่เชลตันที่ปรานบุรีค่ะ เดี๋ยววันนี้คาเรนจะกำลังจะไปที่ห้องเลย แต่คาเรนรู้สึกกลัวมากเลยค่ะ มันไม่เหมือนเกาะพีพีนะคะเนี่ยมันดูน่ากลัวกว่า มันลึกลับกว่างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในนี้เป็นยังไงคะ ใหญ่ไหม โหใหญ่มากเลยไม่เคยเห็น แล้วก็มีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองด้วย โอ้โห จะเป็นลมอ่ะ มันเจ๋งมาก ทะเล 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 Daddy หายอีกแล้ว แล้วต้องไปหา Daddy มามี
บ้านมันใหญ่มากเลยจนหา daddy ไม่เจอเลยเหรอ
ใช่ Daddy ไปทั่วบ้านเลย
ว้าว เป็นไง
เจ๋งมาก หนูไม่เคยมีโรงแรมที่ได้ห้องเป็นของตัวเอง ใหญ่เท่าบ้านเลยอะอะไร โอ้โห นี่ก็ห้องน้ำเลยนะนี่จริงเลย เจ๋ง ห้องน้ำอีกห้อง ฮะว้า โอ้สบายห้องนี้มันจะ ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่2จาก
ทุกคนนะคะทุกคนนะคะ
การที่มา ตอนนี้คาเรนไม่ได้อยู่ที่โรงแรมค่ะ ไม่ได้อยู่หน้าโรงแรมด้วยค่ะเนี่ย ตอนนี้คาเรนกลัวมากเลยค่ะไอ้กลัวตัวนี้นะคะ ก็คือตอนนี้คาเรนอยู่ที่ทะเลค่ะ ตอนนี้คาเรนม
แล้วก็อันนี้ทุกคนค่ะ
าดูปูเสฉวน
อันนี้คือหอยน่ารักน่ารักนะคะทุกคน
ชวนน้อย
เจออะไรคะ
ดินไอ้ดูหน่อย ปูเสฉวนโอ้จริงด้วยเราบงกัดนะ พี่โดนกัดไปแล้วเมื่อกี้
อะไรคะลีน่าอันนั้นอะ
เสฉวน <laughs> ตอนนี้นะคะคารินกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนมันตกด้วยนะคะ แล้วคารินก็ชอบที่นี่มากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ